สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับร้านอาหารสไตล์ bar and restaurant ที่ใหญ่มากครับ ร้านนี้ชื่อว่า Good Heart เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขับรถผ่านแล้วเนี่ยต้องหันมามองพร้อมกับตั้งคำถามว่าเฮ้ยนี่ร้านอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับร้านจะอยู่ตรงแยกต่างระดับลำลูกกาครับถ้ามาจากถนนกาญจนาก็ลงลำลูกกาได้เลย แล้วก็วิ่งเข้าเลียบด่วนลำลูกกานะครับจะเห็นร้านใหญ่ๆอลังการมากที่จอดรถเยอะนะครับนี่คือด้านในครับบรรยากาศของร้านต้องบอกเลยว่าที่นี่ออกแบบมาอย่างลงตัวมากๆครับให้ความรู้สึกหรูหราแต่ก็สบายๆโต๊ะเยอะที่นั่งเยอะครับไม่ต้องกลัวไม่พอนั่งเลยนะแล้วก็ร้านเขามีสองชั้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเวทีขนาดใหญ่ครับมีจอ แอล อี ดี ยักษ์เลยให้ดูกันอย่างเต็มตาแล้วก็ที่นี่ก็จะจัดคอนเสิร์ตบ่อยๆนะครับเอานักร้องดังๆมาเยอะมากอารมณ์เหมือนคาเฟ่หรูๆในยุครุ่งเรืองสมัยก่อนนะครับห้องแอร์เย็นสบายทั้งหมดเลยครับบรรยากาศก็เปิดโล่งไม่มีแออัดเลยนะครับรองรับคนที่มาสังสรรค์กับเพื่อนหรือมากันทั้งครอบครัวก็ได้นะครับเรียกได้ว่าร้านนี้เหมาะกับทุกโอกาสเลยครับส่วนเมนูที่นี่ก็จัดเต็มมากๆโดยเน้นอาหารไทยจีนอีสานที่เสิร์ฟมาแบบอลังการแล้วก็รสชาติถูกปากครับบอกได้เลยว่าถูกใจทั้งสายกับข้าวแล้วก็สายกับแกล้มแน่นอนมาเริ่มกันที่จานแรกครับนี่คือข้าวผัดปูจานใหญ่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เป็นเมนูที่เหมาะกับการแชร์กันหลายๆคนเพราะว่าเสิร์ฟมาในจานขนาดใหญ่เลยข้าวผัดเมล็ดสวยหอมนุ่มรสชาติกลมกล่อมมาพร้อมกับเนื้อปูสดๆทานคู่กับพริกน้ำปลาที่ช่วยชูรสชาติได้เป็นอย่างดีนะครับต่อมาเป็นขาหมูเยอรมันราคาสามร้อยแปดสิบครับนี่คือขาหมูที่เขาจะเอาไปตุ๋นด้วยเครื่องเทศจนนุ่มก่อนแล้วก็เอาไปทอดนะครับจานนี้กรอบนอกนุ่มในเนื้อหมูที่ทอดมาจนหนังกรอบเนี่ยแต่ข้างในยังคงความนุ่มครับเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดที่มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดซีอิ๊วหวานแล้วก็มัสตาร์ดที่เข้ากันอย่างลงตัวครับจะกินเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็เด็ดไม่แพ้กันเมนูถัดไปเป็นปลากระพง Good Heart ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับจานนี้เป็น signature เป็นปลากระพงทอดกรอบแล้วก็นำไปผัดคลุกกับเครื่องสมุนไพรหลากหลายชนิดทั้งพริกขี้หนูพริกไทยอ่อนใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงแล้วก็ปรุงรสให้ออกรสชาติเค็มๆหวานๆได้รสชาติที่กลมกล่อมและหอมสมุนไพรเสิร์ฟมาร้อนๆรับรองว่าจานนี้กินแล้วติดใจไม่เคยกินที่ไหนแน่นอนครับหรือถ้าใครชอบปลาทอดแบบคลาสสิกก็แนะนำปลากระพงทอดน้ำปลาครับราคาสามร้อยเก้าสิบบาทปลากระพงตัวใหญ่ทอดจนเหลืองกรอบเสิร์ฟพร้อมกับซอสน้ำปลารสเด็ดมีทั้งเค็มและหวานรสชาติซอสเข้ากันกับเนื้อปลาได้เป็นอย่างดีครับสำหรับสายยำต้องลองนี่ครับยำ Good Heart ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับจานนี้เป็นยำซีฟู้ดที่อลังการจริงๆเพราะมีทั้งกุ้งหมึกแมงกะพรุนปลากระพงไข่เยี่ยวม้าทุกอย่างคลุกเคล้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านครับรสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดสดชื่นลงตัวแบบสุดๆครับอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดคือเย็นตาโฟหม้อไฟราคาสองร้อยห้าสิบบาทหม้อไฟร้อนๆที่มีทั้งเครื่องเย็นตาโฟแบบครบครันมีทั้งปลาเส้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งแมงกะพรุนเห็ดหูหนูขาวกุ้งสดหมึกสดหมึกกรอบนะครับโอ้โหเครื่องเย็นตาโฟครบเลยราดน้ำซุปเย็นตาโฟสีชมพูเข้มข้นรสชาติหวานเผ็ดเปรี้ยวกำลังดีสดร้อนๆนะครับทำให้ส่างได้เหมือนกันนะเหมาะกับการแบ่งกันทานในกลุ่มเยอะๆนะครับแต่ถ้าใครชอบส้มตำต้องลองนี่ครับส้มตำแซลมอนราคาสองร้ ร้อยห้าสิบ บาท ส้มตำรสจัดที่เสิร์ฟมาพร้อมกับแซลมอนสดๆหั่นเต๋าชิ้นใหญ่หนานุ่มเต็มคำเป็นการผสมผสานระหว่างความเปรี้ยวเผ็ดและความสดของแซลมอนได้อย่างลงตัวครับอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ผมอยากจะแนะนำก็คือห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับราคา สองร้อยแปดสิบ บาทห่อหมกเนื้อทะเลแน่นๆทั้งกุ้งหมึกและปลากระพงนะครับผัดกับเครื่องแกงและกะทิเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวอ่อนที่ช่วยเพิ่มความหอมหวานของน้ำมะพร้าวและน้ำกะทินะครับและที่สำคัญคือเครื่องแกงเขาผัดมาได้รสชาติแบบกลมกล่อมบ้านๆดีครับเผ็ดนิดๆเค็มหวานหน่อยๆหอมใบโหระพามันละมุนเข้ากันไปหมดทั้งลูกเลยครับนอกจากอาหารอร่อยแล้วที่ร้าน Good Heart ยังมีดนตรีสดทุกคืนด้วยนะครับทำให้บรรยากาศที่นี่สนุกสนานและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับการมานั่งชิลๆหลังเลิกงานหรือว่าพาครอบครัวมาทานอาหารเย็นในวันหยุดนะครับร้าน Good Heart นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวลำลูกกาหรือว่าใกล้เคียงกำลังมองหาร้านนั่งชิลที่มีทั้งอาหารอร่อยบรรยากาศดีก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน Good Heart กันได้นะครับรับรองว่าคุณจะติดใจทั้งอาหารและบรรยากาศแล้วถ้ามีโอกาสเจอกันที่ร้านแน่นอนร้านนี้ยังไงก็ต้องไปซ้ำครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ